สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่อง
Brianna's Secret Club ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ฟิวเจอร์พาร์คนะคะ แล้วเราก็มาเจอตู้กดอันนี้ค่ะ จะเรียกว่าอะไรดี ตู้กดกล่องสุ่มไหม
ใช่
ตู้กดกล่องสุ่ม เพราะว่าเราเดินผ่านมานะคะ เห็นตู้นี้นะ ข้างในก็จะเป็นกล่องสีแดงๆ มีตัวหนังสือ เป็นภาษาจีนเนาะ แล้วเขาก็มีแบบติดป้ายนะคะ ว่าใครซื้อกล่องสุ่มแล้วได้โทรทัศน์ iPhone โอ้โห แล้วก็ของรางวัลอื่นๆมากมายเลยใช่ไหม แล้วเรา <laughs> กองบอกว่า100 เดียวก็เสียวได้ <laughs> ก็คือ100 เดียวเราลุ้นอะไรได้บ้างใช่ไหม เราไม่เคยเล่นเลยนะ
นี่นะคะ
นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เรามาลองเล่นดูเนาะ
เอาสแกนเราไปก่อนเลย
ให้ทั้งสกายเลอร์แล้วก็พี่บีนะคะ คนละ100
Oh, you get to pick.
คนละ 100เลือกมีหมายเลข12
เลขอันไหน
13อันนี้เราแบบไม่เคยเล่นนะคะ เราก็เลยมาลองอ่ะเลือกเลยครับ ใส่เงินเข้าไปแล้วก็ เลือกอย่าเพิ่งแกะกล่องนะแต่ให้พี่บีเลือกก่อน โอเค อ่ะออกไหมโอเค ต่อไปตาพี่บี พี่บีใส่เงินก่อน กล่องละ100นะคะ พี่บีเอาเบอร์อะไร
20
20เท่าไหร่
5
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าพี่บีกับสกายเลอร์จะได้อะไรนะ
โอเค
อ่ะแกะของสกายเลอร์ก่อนดีกว่า
เอ
โอเค เป็น ตุ๊กตาเป็ดแกะมาจากถุง
เป็ด100 บาท
เป็ด100 บาทนะคะ
โอเค
ไม่ค่อยจะคุ้มเลยนะ
ต่อไป
ไปฝากเอวา
ไปฝากใครนะ
ฝากเอวา
ฝากเอวาได้เลยนะคะ ไหนดูดิหน้าตาเป็ดเป็นยังไง นี่ไหน เหมือนสกายเลอร์เลยกราฟกราฟใส่สีเหลืองสีขาวเหมือนกัน
พี่บีได้อะไร
เรามาลุ้นของ Brianna กันบ้างโอ้พี่บีได้เป็น ตัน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 
ดันดันดันดั น
พวงกุญแจ
แล้วนี่คืออะไร
เฮ้ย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  เฮ้ย Daddy ลองสแกนดิสกายเลอร์ได้เปล่า ของสกายเลอร์ก็มี อ๋อคือ
อันนี้คือน่าจะเป็นอันนี้
ก็คือเขาจะมีของเล็กๆน้อยๆให้แต่ว่ามันก็จะมีบาร์โค้ดนะคะ ให้ลุ้นอีกทีนึงว่าอาจจะเป็นของรางวัลใหญ่นะเดี๋ยวเราให้ Daddy สแกนบาร์โค้ด แล้วลุ้นกัน ว่าจะได้อะไรเฮ้ย
ไอโฟน 13
iPhone 13หรอ
อ๋ออาจจะเป็นเหมือน
เดี๋ยว อ๋อเขาบอกว่าให้ใส่ชื่อกับเบอร์โทรพี่บีแล้วก็ submit แล้วเดี๋ยวเขาอ่ะ จะแจ้งทีหลังว่าเราได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะคะ
นึกว่าได้มือถือแล้ว
ยังไงก็คือต้องใส่ชื่อเบอร์โทรอ่ะแล้วนี่เดี๋ยวแม่ใส่ให้ โอเคนะคะ Brianna ก็ได้ลงทะเบียนแล้วนะคะเดี๋ยวเราค่อยลุ้นกันทีหลังว่าเราจะได้รางวัลใหญ่หรือเปล่าแต่ตอนนี้เอารางวัลเล็กไปก่อน เป็นไม่ของพี่เป็นอะไร เป็นพวงกุญแจรูปอะไรคะ
รูป
รูปสัตว์ไม่มีหน้า <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาสแกนของสกายเลอร์บ้างค่ะ และนี่สแกนของสกายเลอร์บ้างนะคะ
เออเข้าท่าครับผม
ก็เหมือนกันแค่ต้องใส่ชื่อนะคะ โอเคนะคะสกายเลอร์ก็ได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยลุ้นกันเนาะไม่รู้จะได้อะไรหรือเปล่านะ
เท่าไหร่100เหรอ
<laughs> 100ยาย
ยายจะเอาไหม
ยายเอาบ้าง <laughs> โอเคยายจะลองด้วย <laughs> คุณยายลองด้วยบอกยายหน่อยลูกว่าทำยังไง
แล้วก็
เอาแบงค์ร้อยค่ะยาย เอามาใส่แล้วยายเลือกว่ายายอยากได้เบอร์อะไร
ยาย ยังไง ยายเอาเบอร์อะไรคะ
ยายเอาหมายเลขอะไรมันจะมีบอก 26นี่ไง25
มีกี่เบอร์
26อะไร17อะไรอย่างเงี้ย ใช่คุณยายบอกอยากเล่นด้วย
เอาอะไรดี
เอาเบอร์อะไรดี
เอา33
33 33โอเค
อ้าว
แล้วก็
มันไม่
มันไม่ดูดเหรอลูก
ไม่ค่ะมันไม่ทำ
อ่ะงั้นเอาเบอร์อื่น
ไม่หนูคิดว่ามันทำไปแล้ว
อ่ะแล้วมันกินเงินยายไปยังอ่ะ
มันกินเงินยายไปแล้ว
อ้าวกดออกได้ไหมอ่ะ
ไม่เพราะว่ายายมันเป็นเลข11แล้วยายเอาเงินเข้าไปแล้วมัน11ไม่มีอะไร
ไม่ใช่ยายไม่ได้เอา11ก็หนูกด33โอเคค่ะสรุปแล้วเมื่อกี้นะคะตู้กินเงินยาย <laughs> กินเงินยายเข้าไป100 บาทแต่ว่าเราโทรแจ้ง เลข33เดี๋ยวยายบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาโชคอย่างอื่นแต่ว่าเมื่อกี้ เขาได้ขอเบอร์เลขบัญชีเราไปเพื่อโอนเงินให้ยายแล้วนะคะ <laughs> โอเคค่ะก็วันนี้ก็ เราก็ได้มาลองอะไรใหม่ๆเนาะเห็นเดินผ่านหลายรอบแล้วไม่เคยมาเล่นนะคะก็โอเคค่ะ รอดูนะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย